อย่างแรกก็คือได้มีโอกาสเล่นไทยเฟสกับบรรดานักเรียนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นไอ้ที่อยู่ในฟุกุโอกะเนี่ยก็รวมตัวกันเล่น อันนี้ได้เล่นไป2 ปีติดกันละ แล้วก็อีกอันนึงก็คือก็แจมแจม กับเพื่อนเพื่อนตัวเองในโรงเรียนบ้างไปแจมที่บาร์ญี่ปุ่นมันจะมีบาร์ชนิดหนึ่งเรียกว่าแบบ jamming bar ก็ไปปุ๊บมันก็เหมือนบาร์ที่มีเวทีคอนเสิร์ตแต่ว่ามีเครื่องดนตรีเรียงไว้เต็มเลยแล้วก็ใครจะขึ้นไปเล่นก็ได้ มันก็เป็นบรรยากาศที่มันเอื้อเฟื้อกันนะคือว่าคนที่เก่งมากๆกับคนที่ไม่เก่งสามารถขึ้นไปบนเวทีเดียวกันแล้วเขาจะช่วยกัน ให้ enjoy ไปด้วยกัน เรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นบรรยากาศที่มันแบบเป็นมิตรมากกับคนที่แบบมาเพื่องานอดิเรกจริงๆอ่ะแล้วมันมีตั้งแต่คุณลุงอ่ะคุณลุงที่ขึ้นมาเล่นแบบพวกแบบ เพลงแบบอเมริกันสมัยก่อน rock and roll ไปยันแบบเด็กวัยรุ่นที่แบบว่าฉันรวมวงกันมา3คนซ้อมกันมาอย่างดีอ่ะแล้วก็ขึ้นไปทั้งวงเหมือนมาโชว์แบบว่านี่คือเพลงของพวกเราเองอะไรเงี้ย แล้วพอหลังจากนั้นแบบวงเด็กลงใช่ไหมลุงก็บอกน้องน้องมือตีกลองอยู่ก่อน ตีให้เดี๋ยวคุณป้าคนนี้ขึ้นมาร้องเพลงเพลงนี้เพลงนั้นได้ไหมมันก็น่ารักดีนะ อันนี้ครับก็เป็นที่ที่ชอบไป